วันนี้มาผมจะมาสอนทำพิซซ่า หน้าแคแคโรเลนไม่ใช่ หน้ากอสเปเปอร์ ไปทำกันครับ เริ่มจากหาแป้ง เดี๋ยวผมลืมไป ผมเป็น Stand ของคนคนหนึ่ง ผมได้ตุ่มผมต้องใช้คนคนนั้น เอ่อ ทำ ผมคือ Stand เจ้าของ Stand ของตัวนั้นเอง เริ่มจากเอาเอิมพริก พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมาหนึ่งต้น แค่นี้ก็ได้แล้ว หาแป้ง เราใช้อุปกรณ์หักคอ ลบตรงนี้ไป แค่นี้เราก็ได้แป้งมาแล้วทำให้มันแบน ด้วยเครื่องผม น่าจะแบนพอแล้ว แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป ชึบ แค่นี้ก็ได้ เออพิซซ่า ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้ว อือปืนลั่น ผมขอรีเซ็ต ตัวเอง ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ผมไปเรียน ผมให้มูลนิธิสปีดวากอนรักษาผม นี่ นี่คืออาหารของสแตนผม ครับ มันตายแล้ว แล้วทำไม ตายแล้ว โอ้ยเนอะ ผม จนจะรักษา มีคนทำไมมันรักษาได้ ก็เป็นไปไม่ได้ทำไมมันลุกขึ้นได้ เพราะว่านี่คือ เลขเหลี่ยม นานี้ เดี๋ยวเอาไป ที่ดำตู้ของที่ของฉันไปจัดการมัน ได้ครับท่าน เฮ้ยมัน อะไรคือที่ดับเบิลโอเว ฉันไม่บอกหรอกว่าตายซะ เออ โอเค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  อันนี้ที่มันมันเผา ลบ ที่ให้จะไม่ดูโอฉันไปจัดการมันซะได้ครับท่าน เดี๋ยวท่านต้องถอยไปก่อน คือคือ คือคือ คือ มี ตัวนี้ตายยาก จุกกึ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 ก มันก็มีสแตนอย่างนั้นเลย ตัวนี้นี่มันนี่มันรถถังของจริง วันเตรสอยู่แล้ว มันพูดอะไรอ่ะ มันน่าเป็นชาวอินเดีย วันเตรสดูเล่น แล้วมันแปลว่าอะไรเหรอครับเพื่อน มันแปลว่า เออ อยากซื้อขายพื้นดิน พื้นที่ของฉันไหมเพราะว่าฉันมีความสนุกเฟลแบบนั้นน่ะ Yes ผมว่าน่าจะเล่นใหม่เล่นนะ Yes. Give me. Give me. Okay.
What is this? What is this? If you he, he dead. He dead. You will have. You will have new. Um. Do you have new fuck you? Bye. เฮ้ยไปไหนเนี่ย มันบอกว่าเออ ถ้าผมกินถ้าผม เออเอาดีเธอวางไปที่หัวใจผมผมจะได้เป็นพลังเสร็จ งั้นลองฝังที่เอาหัวใจดูโอเคได้ครับท่าน ทีนี้ผมเอามาฝันไว้ที่หัวใจแล้ว งั้นโชว์พลังใหม่ให้ดูหน่อย มันเป็นพลังเอิมไป เอิมปล่อยลูก ลูกไฟออกมาใช่เลยเหรอ I please I um I can um I um I can um um I can walk deeper yes แล้วจะนั่นแล้วน่าจะไปได้อะ ผมก็จะไปแน่ผมก็จะไปงานก่อสร้างครับ มันต้องพังมันต้องผ่านเริ่มถนนนี้ไปก่อน ขี่ได้เลย ได้เลย นี่คือไฟลับของเอ่อพวก ของพวก เอ่ออินเดียไงเดี๋ยว ที่จะมาทำลายรถถัง คุณทำไมรถถังนี่มันแข็งมากเลยเนี่ยแข็งจนขาด เผื่อ ใช้มือผีขึ้นชั้นแล้วกัน วิ มันต้องเป็นทำลายไม่ใช่เหรอ มันต้องเป็นทำลายไม่ใช่เหรอหรือทำไมเนี่ยมันอัปเกรดมันไม่ได้ ฉันเก็บรถถังก่อนดีกว่า Привет, Привет, Russia. Россия. Skills. แม่ก็ไม่ได้สักกับแก้รู้สึกก็อยู่เชื่อ Wow. ก็เป็นสักอยู่เชื่อ เวียเวียสก เรื่องก็ห้า อืม แม่งสักกับแก้พวกเรา ก็ได้ Skills. ไม่ใช่ สกิล เอ็ม ที เอช โอ เอช มีคนส่งสกิลใหม่มาแล้ว โอเคได้เลย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันนี่แค่กินเข้าไป แต่ต้องทุบนิดหน่อยให้มันกลายเป็นผง ตอนนี้ฉันกินแล้ว ตอนนี้สแตนคอชั่นเนี่ยมันกินไปแล้ว ดีมาก เป๋ย มีพลังใหม่ด้วยนี่โชว์ฉันหน่อย ได้เลยท่าน ก็เป็นพลังที่สวยดี มันโชว์ให้ฉันดูอีกหน่อยได้ครับท่าน น่าสวยดี ซิงค์แบง previous ซิงค์แบงแบง โอเค มีป้ายอะไรด้วยเนี่ย ของคนขวัญจากเพื่อนที่รัก ถึง เปิ้ล นี่ มีล่อนพืชของฉัน ส่งอาหารนี่ออกมาดู เฮีย มันก็เกิดอะไร ว้าวขอบคุณนะเพื่อน กิน โอเค นี่มันพลังใหม่สำหรับที ที ดับเบิลยู โอ เอช นี่นะ ผมเจอรับพลังใหม่ ครับ ตอนนี้ผมได้พลังใหม่แล้ว ช่วยให้ฉันดูหน่อย คือที่ฉันพลังผมมันต้องใช้กับ ของอะไรสักอย่าง คือถ้าผมจับมันเอิมมันก็จะระเบิด จริงเหรอ โน่นนี้ได้ไหมได้เลยครับ อูฟ เออ ฉันโดนด้วย ตอนนี้ฉันเกิดใหม่แล้ว เพิ่มพลังที่อันตรายแม้แต่คือคนใช้ก็โดนไปด้วย เป็นพลังที่เอาไว้ใช้ ใช้ตอนฉุกเฉินครับ แต่ผมก็ยังมีเป็นพลัง ผมจุดเวลาแล้วมารักษาท่านได้อยู่ โอเคดี ตอนผมจะไปจัดการมาเร็ว เลยครับท่าน แต่ฉันก็ยังไป ก็เดินมา มาหาเลย รักษาได้ ช่วยฉันติดคุก เพื่อน เรียนติดคุก U T H O H นี่ไปทำอะไรคุณเงินครับ ได้ครับท่าน มันทำอะไรยากจังเนี่ย ใช้เป็นพลังสารเอาแล้วกัน เออทำไมคุกนี้หายไป มันความ มันคือความสามารถพิเศษของฉัน จะมีเทคอยู่ เอาลูกทองอันเนี้ยไปจิ้มหัวใจตัวเอง คีแล้วก็จะได้พลังเท่ๆแบบนั้น แต่อาจจะไม่เหมือนฉัน เพราะมันไม่มีใครเหมือนอยู่แล้ว นายอาจจะได้เป็นกู๊ดคอมพานีหรือ The World The World The World Over Hell The World Over Hell The World Over Hell เนี่ยเป็น The World เป็น สเตนที่ดีที่สุด โอ้มึงส่วนเอ่ม ตอนนี้มีแค่สองสเตนที่เอ่มฉันยังพบเจอที่เหลือฉันไม่รู้จัก The Good Company กับเอ่ม The World Over Hell โอเค ฉันขอเอามันออกนะ เพราะมันต้องเอาออกอยู่แหละ ฉันได้พลังอะไร นายได้เป็นพลัง Bad Company เดี๋ยวไม่ใช่ Good Company เพราะ Bad Company เอิ่ม มาดูอีกจักรวาลหนึ่ง เพราะในจักรวาลนี้ฉันรู้จักแต่ The เอิ่ม The World Over Hell เอิ่มกับ Bad ไม่ใช่กับ Good Company แล้วก็เป็น Stand พิซซ่า เป็น Stand ที่ แข็งแกร่งที่สุด คือแข็งแกร่งระดับเดียวกันกับเอิมเอิมที่ ดับเบิลยู โอ เอช ของฉัน เรียก นั่นคือชื่อย่อ ชื่อมันยาว ฉันฉันก็เลยเรียกแค่นั้น อืมโอเค แล้วก็เรามาวัดความแข็งแกร่งกันเกียร์ได้เลย แล้วใครจะเป็นฝ่ายจู่โจมล่ะ ฉันให้นายแล้วกันโอเคได้แม่คอมมียิงมันซะ ได้เลยครับท่าน เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรักษาให้ ตำแหน่งสำเร็จการทดลองดีเลย จริงเหรอ คือกดเนี่ยแค่ทำแผลทำให้ใครก็ได้ใครคนนั้นก็ชนะ แค่นี้นายก็ได้เป็นผู้ใช้สแตมสมบูรณ์ อืมโอเคขอบคุณ เออ ฉันอันซัมมอนมันก่อน แล้วมันมีวิธีง่ายกว่านั้นด้วยนะ คือฉีดยานี้มันคือยา ที่จะได้เป็นสแตนหายากเพราะฉันมีสแตนหายากเพราะว่าเชื่อมฉีดเป็นลูกศรนี้ แล้วฉันฉีดซ้ำได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าถ้านายฉีดซ้ำเนี่ย สแตนนายเอิมอาจจะไม่มีเลยอาจจะหายไปเลยยกเว้น สแตนนี้มันต้องหาคนที่คู่ควรมาก อย่างเช่นสแตนมันก็หน้าตาแบบนี้อ๋อ จริงเหรอ อ๋อฉันได้สแตนพิซซ่า นั่นมันสแตนแข็งแกร่งระดับเดียวกับส กับ The World The World Over Hell ของฉันเลยได้เนี่ย แต่ยังดีนะที่ไม่ใช่สแตนแซนด์วิชเพราะสแตนแซนด์วิชเนี่ยมันเป็นสแตนที่แบบด้อยที่สุดและ ด้อยที่สุด